มาในเวอร์ชั่นแบบซึ้งๆนะวันนี้
แผ่นหลังฉันมีให้เธอนั้นพิง ผ่อนคลาย ตักฉันมีให้เธอได้นอนพักกาย ฝ่ามือของฉันมีไว้ประคอง เมื่อเวลาจะเพลินพลาไป ไม่ต้องกลัว ฉันไม่เคยห่างเธอ โอ้ ไหล่ฉันให้เธอกอดไว้เมื่อเธอต้องการ วันไหนที่เธอเหนื่อยใจและกายเหลือเกิน กับการเดินทางที่แสนยาวไกล กับอะไร ที่ต้องเผชิญ ไม่ต้องกลัว ฉันยังอยู่ทั้งคน จะไม่ไปไหนเลย ฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลย จำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไป มีฉัน และมีเธอ อ้อมแขนฉันมีเอาไว้เพื่อคอยปลอบใจ โอบฉันมีเอาไว้ ตั้งแต่ในนาทีนี้ ไม่ว่ามีสิ่งไหน ไม่ต้องกลัวเพราะอะไรครับฉันยังอยู่ จะไม่ไปไหนเลยฉันขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไร จะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
ขอดูมือสวยๆสักนิดนึงครับ ช้าๆไม่ต้องออกแรงเยอะ เดี๋ยวจะเหนื่อยกัน พร้อมไหมครับ
จะไม่ไปไหนเลยฉันนั้นขอรับปากเธอไว้ จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวเท่าไรจะไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันและคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ
ฮุกนี้ขอให้ทุกคนขึ้นพร้อมกันก่อนนะครับไม่ได้เอ้า
เอาไม่ไปได้เลย จะไม่ไปไหนไกล จะเหน็บจะหนาวสักเท่าไรก็ไม่ไปไหนเลยจำไว้ จะเผชิญวันและคืนที่รออยู่ด้วยกันไปมีฉันและมีเธอ อยู่ด้วยกันไป มีฉัน และเธอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ อะไรนะอะไรนะ อะไรนะ แถมเดี๋ยวก่อนคิดว่า เราต้องมีการประเมินตัวเองกันนิดนึงนะฮะ ในสเกล1 ถึง 10คุณให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับ ผมเห็นคนไม่ร้องหลายคนนะ ผมว่ามันจะต้องหักคะแนนไปบ้าง คือ พี่คิดเร็วมากเลยอ่ะ ผมยังไม่ทันคำนวณเลยว่ามีคนร้องไม่ร้องกี่คน เอาเป็นว่าให้สัก 9.1 แล้วกันนะครับลบไป 0.9 แต่ว่ามันก็ยังผ่านอยู่ไงอะไรนะ อะไรนะครับ บวก 10บวก 10คะแนนอะไรอะครับ คะแนนน่ารัก โอ้โห ฉันได้คะแนนความหลงตัวเองนะ น่ารักกันจริงๆอ่ะเพลงสุดท้ายละ มาแดนซ์กันหน่อยแล้วกันนะครับกับเพลงเอ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งนะครับก่อนไปผมขอฝากเพลงนิดนึงนะเดี๋ยวกำลังจะมีซิงเกิลใหม่แล้วนะครับชื่อเพลง ทำไมรู้อ่ะ เพราะอะไรอ่ะเขาตามอะไรอยู่ครับ IG นะครับ @นัทศักดาทรนะฮะ Facebook ครับ นัทศักดาทรมันก็นัทศักดาทรทุกอันนะ Twitter เหมือนกันนะครับ @นัทศักดาทรใครที่อยากติดตามข่าวสารของผมไปติดตามกันได้พูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ข่าวดีนะครับก็คือวันนี้อะไรวันศุกร์1อาทิตย์นับจากนี้จะเป็นวันที่1พฤศจิกาถูกไหมครับจะเปิดให้โหลดยังไม่เปิดให้โหลด Link Back Tone นะครับในซิงเกิลใหม่นะครับก็ฟังท่อนฮุกกันได้ว่า เป็นยังไงแต่ยังไม่เปิดในวิทยุ full song ยังไม่มารอกันอีกนิดนึงนะครับ ดอกจัน1231010นะฮะ โอเค